สวัสดีค่ะ ฝึกวันที่กันต่อกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det fredag. I dag er det fredag. วันนี้คือวันศุกร์ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det tjueniende oktober tjuetjueen. I dag er det tjueniende oktober tjuetjueen. วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hvilket år er det nå? Hvilket år er det nå? ตอนนี้คือปีอะไร Nå er det år to tusen og tjueen. Nå er det år to tusen og tjueen. ตอนนี้คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hvilken måned er det nå? Hvilken måned er det nå? ตอนนี้คือเดือนอะไร Nå er det oktober. Nå er det oktober. ตอนนี้คือเดือนตุลาคม Hvilken dag er det i morgen? Hvilken dag er det i morgen? พรุ่งนี้คือวันอะไร I morgen er det lørdag. I morgen er det lørdag. พรุ่งนี้คือวันเสาร์ Hvilken dag var det i går? Hvilken dag var det i går? เมื่อวานคือวันอะไร I går var det torsdag. I går var det torsdag. เมื่อวานเนี้ยคือวันพฤหัสบดี Hvilken dag er det i overmorgen? Hvilken dag er det i overmorgen? วันมะรืนนี้จะเป็นวันอะไร I overmorgen er det søndag. I overmorgen er det søndag. วันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันมะรืนนี้เป็นวัน อาทิตย์ <laughs> นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็น วัน fredag นะคะ เป็นวันสุดสัปดาห์ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนในวันสุดสัปดาห์นะคะ ยังไงก็ อย่าลืมทบทวนนิดๆหน่อยๆนะคะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าสงสัยไม่เข้าใจหรือว่าอยากแชร์ คอมเมนต์อยากแชร์ประสบการณ์ใดๆอย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ